สวัสดีครับ ผมนุกแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ ตอบคำถามสร้างจุดเช็คอินหลายสาขา อยากจะมีเพจหลักแค่เพจเดียว แต่ควบคุมจุดเช็คอินทั่วประเทศ เวลาโพสต์ แล้วให้ไปโผล่ทุกสาขา แต่มันมีปัญหาและข้อบกพร่องมากมายครับ กล่าวสรุปก่อนเลยนะครับว่าธุรกิจแฟรนไชส์มี 10 หรือ 100 สาขาก็สร้าง 100 เพจ 100 จุดเช็คอินนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะอธิบายและตอบคำถามว่าช่องทางการสร้างสาขาย่อยสร้างกันยังไง ให้รู้ที่ไปที่มาไม่ได้ชี้นำให้ไปทำนะครับ เพราะว่ามีข้อเสียผมแค่ให้รู้ว่ามันทำยังไง แต่ผลเสียโดยกล่าวสรุปคือถ้าเพจหลักของคุณโดนปิดใช้งาน แล้วเพจที่เหลือขาย่อยของคุณ100กว่าสาขาก็จะพังตามกันไปด้วยนะครับ ดังนั้นมี100สาขาก็100เพจ100จุดเช็คอินนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าทำยังไง ค้นหาตัวจัดการโฆษณา Facebook เมื่อค้นหาเจอแล้วจิ้มเข้าไป คลิกเข้าเว็บตัวจัดการโฆษณา หรือคุณจะเข้าผ่านทางลัดปุ่มที่ขึ้นคำว่าตัวจัดการโฆษณามีค่าเท่ากันนะ แต่คุณก็สามารถเข้าบนผลการค้นหาได้เลย ไม่ต้องสลับไปเฟซส่วนตัวไงครับ ในหน้าแรกหน้าต้อนรับ ให้คุณมองหาคำว่าไปที่ตัวจัดการโฆษณาเป็นหน้านี้ครับ เป็นหน้าตัวจัดการโฆษณาหลังบ้าน Facebook Ad นั่นเองครับ มองหาเมนู 3 ขีด เข้าไปที่ตำแหน่งของร้านค้า ถ้าไม่ยืนยัน 2 ขั้นตอนอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ เปิดการยืนยัน 2 ขั้นตอน เมื่อยืนยันแล้วจะเข้าสู่หน้านี้ สังเกตดูฝั่งขวามือ สลับเพจนะ เลื่อนหาเพจที่คุณต้องการ สร้างเพจร้านค้าหลายสาขา ตัวอย่างเพจนี้นะ จิ้มเข้าไป ข้อควรระวังนะครับ ใครที่ติดตั้งแผนที่มีจุดเช็คอินเพจหลักอยู่แล้ว แล้วเมื่อถ้าจิ้มเริ่มเลย มันจะเปลี่ยนหรือจุดเช็คอินของเพจหลัก จุดเช็คอินจะหายไปเลยทันทีนะครับ เพื่อที่ไปสร้างสถานที่ย่อยหรือเพจร้านค้าหลายสาขานั่นเองครับ โอเค ผมจะคลิกเริ่มเลย เขาจะเตือนคุณอีกรอบนะครับ ลบ ถ้าคุณลบที่อยู่ออกและกำหนดให้เพจดังกล่าวเป็นเพจหลักแล้วก็จุดเช็คอินปัจจุบันนี้ของคุณจะถูกลบ แล้วจะถูกสร้างใหม่เป็นสาขาย่อยนะครับ ถ้าคุณยอมรับเลือกติ๊กตรงนี้ หรือคุณจะติ๊กคำว่าใช่ใช้ที่อยู่นี้สร้างเพจร้านค้าเป็นร้านแรกของฉันก็คือสาขาที่ 1 ก็ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นก็คลิกถัดไป คลิก go to store จากนั้นคุณก็สามารถเพิ่มสาขาที่ 2 3 4 5 6 ได้ด้วยการคลิก add store คลิก เพิ่มด้วยตนเอง จะเป็นสาขาที่ 2 นะครับ ตัวบ่งชี้หมายถึง ไปตั้งอยู่ที่ใด ยกตัวอย่างสาขาปั๊มปตท.อุดรธานี ตัวบ่งชี้จะหมายถึงวงเล็บข้างหลัง กรอกเมือง น่าจะหมายถึงอำเภอหรือจังหวัดพิมพ์หา ถ้าไม่เจอควรพิมพ์ ตัวจังหวัด เทศบาลหนองคาย ยกตัวอย่างเทศบาลหนองคาย บวก66 98 นั่นหมายถึง 098 นะ แผนที่ พิกัด ชื่อผู้ใช้เพจส่วนมากจะไม่ค่อยอนุมัตินะ ไม่รู้ถ้ามันขึ้นสีเขียวก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เขาไม่ได้บังคับให้พิมพ์ชื่อผู้ใช้ก็ไม่ต้องพิมพ์นะ ร้านเสริมสวย ถ้าไม่เจอคุณก็พิมพ์หมวดหมู่ที่มันใกล้เคียงที่สุดนะ สุขภาพความงามหรือหมวดหมู่อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ ธุรกิจของคุณให้มากที่สุด อย่างเช่นร้านอาหารคุณก็พิมพ์ร้านอาหารนะ เวลาทำการนะครับ ก็ใส่ กรอกให้ถูกต้องให้บริการตามปกติ จากนั้นก็ กดเซฟบันทึก จะโชว์แบบนี้นะ ลองคลิกไปดูผลลัพธ์ มีโพสต์ของเพจหลัก หมายถึงถ้าเพจหลักโพสต์อะไรลงไป สาขา 2 3 4 5 6 ก็จะปรากฏโพสต์ของเพจหลักแบบนี้ แต่ต้องเตือนคุณผู้ชมว่า ลูกเล่นนี้มันอาจจะใช้ได้กับเพจเก่าๆ หรือเป็นเพจเวอร์ชั่นใหม่ แต่อายุค่อนข้างเยอะนะ ถึงจะใช้ลูกเล่นนี้ได้นะ แล้ว สร้างเพจร้านค้า มันไม่ยอมโชว์โพสต์ขึ้นมาครับคุณผู้ชม อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าต้องไปเซตค่าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ที่ผมสาธิตผ่านมาผมก็ไม่ได้ติ๊กอะไรมากมายนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม ข้อบกพร่องผมจึงเตือนว่าใครที่เปิดธุรกิจใหม่แล้วอยากจะมีแฟรนไชส์หลายสาขา ถ้าใช้วิธีการนี้ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเสถียรและมันมี สิ่งที่น่ากังวลคือถ้าเพจหลักโดนบล็อกขึ้นมาที่เหลือคือพังกันเป็นแถบๆนะครับ แล้วการอนุมัติจุดเช็คอินไม่ใช่ว่า คุณเปิดแบบนี้แล้วมันจะอนุมัติได้ง่ายๆนะคุณผู้ชม ผมจะเผยเคล็ดลับให้ฟังนิดนึง คุณต้องมียอดไอ้เนี่ยยอดไลค์ แล้วจะทำยังไงให้เกิดยอดไลค์สัก 10 หรือ 20 ไลค์ เพื่อให้รออนุมัติจุดเช็คอิน รอขั้นต่ำผมว่าประมาณ 15 วันนะ ถ้าใช้วิธีการนี้เพราะว่าระบบมันยังไม่ค่อยอัปเดตไง มันเป็นระบบเดิม ยอดไลค์ 20 งานงอกเลยครับ วิธีการส่วนมากผมจะใช้แบบว่าคัดลอกลิงก์แบบนี้แล้วไปส่งให้กับเพื่อนๆ หรือลูกน้องญาติมิตรสหายช่วยกดให้หน่อยนะครับ ก็จะได้ยอดไลค์ครบประมาณสัก 20 แล้วกันเอาชัวร์ๆได้จากประสบการณ์ได้นะครับ นี่ครับความยากลำบากของการทำเพจร้านค้าแบบนี้หลายสาขา ค่อนข้างจะทุลักทุเลนะ กว่าจะได้ยอดไลค์เนี่ย ข้อดีมีแค่อย่างเดียวครับ สาขาหลัก สร้างโพสต์มันก็ไปโผล่ทุกสาขาย่อย ยอดไลค์ในแต่ละสาขาคุณต้องไปปั้นยอดไลค์นะ สมมุติว่าคุณสร้าง ad store สร้างเพิ่ม สาขา3 4 5 6 คุณก็ต้องจิ้มเข้าไปแบบนี้ จิ้มเข้าไป แล้วหาทางเพิ่มยอดไลค์ให้เกิน 20 ไลค์โดยเร็วที่สุด เพื่อรออนุมัติจุดเช็คอินประมาณ 15 วันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครเขาใช้วิธีการนี้นะครับ มีน้อยมากๆ น้อยกว่า 1% เขาก็จะเปิด 1 เพจต่อ 1 สาขา มี 10 สาขาก็เปิด 10 เพจ การบริหารแน่นอนเราก็ต้องจ้างลูกน้องอยู่แล้ว หรือว่าขายแฟรนไชส์ซื้อแฟรนไชส์ไปบริหารเพจเองไงครับ ในการออกโปรโมชั่นส่งรูปภาพส่งโปรโมชั่นให้ แม่ค้าที่ซื้อแฟรนไชส์เอาไปโพสต์เอง แล้วจะสร้างจุดเช็คอินในแต่ละสาขายังไง คือเมื่อเข้ามาในเพจแล้วก็เข้าไปแก้ไขรายละเอียด ตรง รายละเอียดของเพจเนี่ย แล้วก็กรอกข้อมูลให้จบให้ครบให้ถูกต้องที่สำคัญต้องเช็คเรื่องของมาตรฐานของเพจด้วยเรื่องของการสร้างโพสต์ เรื่องขององค์ประกอบเรื่องของ SEO หรือระบบผลการค้นหาก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ จุดเช็คอินในแฟรนไชส์หลายสาขาเขาทำกันยังไง ที่ใช้เพจหลักเพจเดียวเป็นยานแม่ เนี่ยครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แล้วการทำจุดเช็คอินเพจมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ไม่ใช่ไปติดต่อทีม support เฟซบุ๊ค หรือเข้าไป Meta Business Suite แต่อย่างใดก็ทำที่หน้าเพจนี่แหละครับ มันก็จะกลายเป็นจุดเช็คอินเพจที่ลูกค้าเช็คอินแล้วมันเชื่อมเข้าเพจ ดังนั้นท่านใดไม่มีเวลาหรือไม่มั่นใจ ก็สามารถติดต่อเข้ามาจ้างได้มันราคาไม่แพงอยู่แล้ว ดีกว่านั่งทำเองปวดหัวอยู่ตรงนี้ครับ กรณีถ้าใครกรอกผิดวัตถุประสงค์มันไม่สอดคล้องกับเพจ หรือละเมิดมาตรฐาน ในอนาคตมันก็จะปิดจุดเช็คอินอยู่ดีนะครับ ต่อให้คุณได้รับอนุมัติไปแล้ว ลูกค้าผมส่วนใหญ่ ประมาณ 80% คือ ให้ผมช่วยแก้จุดเช็คอินที่โดนบล็อกให้กลับมาเช็คอินได้ ใครที่ชอบทำด้วยตัวเองก็ลุยได้เลยครับ แต่ถ้าติดปัญหาในอนาคตก็ทักมาแล้วกันนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอหรือ ID Line 107 เช็คอินครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ